สวัสดีครับมื้อนี้มาอีกแล้วมาอีกแล้วมื้อนี้เฮามาแจกสูตรน้ำจิ้มไก่ต้มน้ำปลานะครับเหมือนมาแล้วก็คือนะครับพริกแดงหนูก็ได้สักหกเทียมสามกีบครับที่สามหลักก็โขลกครับโขลกครับใส่รากผักชีโขลกให้ละเอียดให้เข้ากัน ตามด้วยน้ำตาลปี๊บครับโขลกไปน้ำตาลทรายโขลกเสร็จเรียบร้อยตักใส่ถ้วยออกมาครับมาปรุงข้างนอกดองใส่ไปน้ำปลาใส่ไปมะนาวหนึ่งทัพพีมะนาวซีกมะนาวสดนะครับสามซีกใส่เปลือกลงไปทิ้งลงไปทิ้งลงไปแล้วใส่ต้นผักชีครับเข้าขาดไม่ได้ก็คือน้ำปลาร้าแม่การะเกดมาแล้วมาแล้วใส่ลงไปหนึ่งทัพพีใส่ลงไปเลยมันนัวอยู่แล้วครับบ่ต้องย่านมันเค็มมันนัวได้แกงต้มน้ำจิ้มซีฟงซีฟู้ดใส่ได้เหมือนนะครับใส่ลงไปแล้วก็คนครับคลุกเคล้าให้เข้ากันนั่นเสร็จเรียบร้อยครับซิมครับบาดนี้มาแล้วมาแล้วไก่เฮาก็พร้อมน้ำจิ้มเฮาก็พร้อมคนบ้างเลยฟันตัวกัดคำใหญ่แท้ลูกหลาแซ่บคักบ่เอาโอ้ไก่กันนุ่มดีดีครับไก่ต้มน้ำปลาสูตรของร้านลาบแสงจันทร์เองครับน้ำปลาร้าไก่การะเกดใส่หยังกะแซ่บบ๊ายบาย